เออ คนเล่นมันก็ต้องแบบมีความหวาดเสียวเนาะแต่ว่าไม่ใช่เสียวจนแบบผีหลอก ใช้เวลาน่าจะน้อยลงแหละ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เพื่อนหน้าอย่างนิ่งเลยเพื่อน เพื่อนทำไมตัวขาวจังเนี่ยอ๋อแล้วก็ตัวขาวมันกันเนาะมันคือหุ่นจำลองเหตุการณ์ใช่ไหมระดับความเร็วลงแล้ว แต่ว่าก็ต้องมีคือประเด็นน่ะ ไม่เพิ่มไม่ได้ว่ะ อ่ะผมบอกใจใจเห็นปะมันช้า แล้วมันก็ช้าลงไปอีกอ่าผมก็ค่อยเพิ่มไปอ่าความเร็วใช่ไหมอันนี้หนึ่งสองแล้วก็ตัดลงมาเฮ้บถึงไหม ถึง ไอ้ กู หายเลียว คือมันอยู่ตรงตรงนี้ ลดลดลงมาหน่อยลดลงมาหน่อยโอเคครับโอเคยังแบบว่าโอเคอยู่นะโอเคเนาะตอนนี้ก็ต้องบิดลงมาเนาะเนาะอ๋อโอเคเนาะก็คือขึ้นได้นั่นแหละแต่ว่าความความบิดก็เท่าเดิมนะอ่าโอเคนะแล้วก็หมุนขึ้นมา